สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับวันนี้ผมจะมาสอน AFK เรทใหม่นะครับผมหรือก็คือตัว raid ของ ยู สิบแปด นะครับน่าจะมาจากอนิเมะ Blue Lock ป่ะผมก็ไม่เคยดูต้องขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็น raid ที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับโดยตัวละครที่เราใช้เนี่ยก็จะมีแค่สองตัวละครนี้ก็คือไอดอลกับตัวของโจสุเกะนะครับผมใครที่มีตัวละครตัวอื่นหรือว่ามี godly ตัวอื่นยังไงก็สามารถหยิบไปใช้แทนได้นะครับอันนี้ผมขอแนะนำเป็นตัวละครที่น่าจะ AFK ง่ายที่สุด และและน่าจะทำง่ายสุดด้วยแล้วละมั้งครับผมโอเคเนาะนั่นก็คือตัวของไอดอลกับโจสุเกะตัวไอดอลเนี่ยขอแค่สุ่ม buff เพิ่มเพิ่มเงินให้ก็พอแล้วผมไอตัวของ buff ลด cost เนี่ยไม่จำเป็นต้องสุ่มให้ก็ได้นะครับตัวของโจสุเกะก็เหมือนกันนะผมขอแค่ buff เนี่ยเป็นอวตารขึ้นไปก็พอแล้วครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็ไม่ต้องสุ่มก็ได้นะครับผมมันก็ไหวเหมือนกันโอเคแล้วผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมไปสอนในเกมเลยนะกันนะครับผม let's go โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าเกมมาเรียบร้อยนะครับผมก็ให้เรานะครับเดินมาแถวๆตรงกลางนะครับแบบนี้ เพื่อที่มันจะได้ง่ายต่อการวางตัวละครแล้วก็การ AFK นะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เราเอาปุ่มเลขหนึ่งเนี่ยมาวางตรง Start นะครับผมแล้วก็ปุ่มเลขสองวางตรง Idol แบบนี้นะครับแต่ว่าผมจะยังไม่เอาวางตรง Start นะผมเพราะว่าผมจะจะตั้งปุ่มก่อนเนาะแล้วก็เลขสามกับเลขสี่ผมจะวางไว้ประมาณนี้นะครับผม แบบนี้นะ แบบนี้นะครับแล้วก็เราลองกดดูครับผม ปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับผม อ่ะมันจะยังวางไม่ได้เพราะว่ามันมันต้องรอ start ก่อนนะครับผมแบบนี้โอเคทีนี้ผมก็จะ ให้มันกลับมาวางที่เลขหนึ่งเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็เอา สามกับสี่อยู่นี่ใช่ไหมแล้วก็ปุ่มปุ่มห้าผมจะมาวางที่ตัวของโจรูโน่ครับผม แบบนี้นะแล้วก็ปุ่มที่หก ผมจะวางไว้ตรงนี้ กับเจ็ดนะครับผมผมจะวางไว้ตรงนี้ แบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองกดเริ่มดูนะครับผม ตึ๊บอย่างนี้ครับผมอ่าแสดงว่าถูกต้องนะผมแบบนี้ทีนี้เราเราก็รอเลยครับผม นี่นะฮะอันนี้ผมไม่มีคูณสามนะผมต้องขออภัยด้วยนะครับแบบนี้ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บให้เรากด save ไว้ก่อนทีนึงนะครับผมเพื่อป้องกันนะครับจากนั้นให้เราตั้งปุ่มที่แปดนะครับผมเอามาไว้ตรง Unit Manager ตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะเราลองลองเล่นดูครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะถ้าเกิดได้ได้แต่ไม่เสร็จปุ๊บให้เราเอาปุ่มที่เก้านะครับ วางไว้ตรง Upgrade Idol ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มที่สิบนะครับเอาวางไว้ตรงจูรูโน่ ตรงนี้นะครับแบบนี้ นะครับผมแล้วก็เล่นได้เลยเล่นต่อได้เลยครับผมอ่ะ ทีนี้เราเราก็มาลองดูใหม่ครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับผมปึ๊บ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  นี่นะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมต่อให้เราทำครั้งแรกแพ้ไปเราก็แค่กดเริ่มใหม่นะครับผม อ่ะทีนี้มันพอมันโอเคแบบนี้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับผม ตึ๊บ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 แบบนี้นะครับก็ให้เราตั้งปุ่มที่ เก้า สิบอันนี้ปุ่มที่สิบใช่ไหมผมสิบเอ็ดแล้วนี่นะให้ตั้งปุ่มที่สิบเอ็ดมาตรงโค้ดตรงนี้นะครับผม ตรงโค้ดตรงนี้เพื่อให้มันปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับอ่ะทีนี้ก็มาลองใหม่ครับผม ปึ๊บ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  นี่ครับผมปึ๊บรอนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับผม ไม่ไม่ต้องห่วงนะผมด่านนี้มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับต่อให้ตัวของจูรูโน่มันจะไม่ชนะธาตุแต่ก็ไม่มีปัญหาครับผม เพราะว่าจูรูโน่มัน damage แรงอยู่แล้วแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีจูรูโน่ buff grid เนี่ยก็ใช้เป็นอวตารก็ได้นะผมแล้วเราลองหาตัวละครมาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเพื่อให้มันช่วยเคลียร์มอนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่ก็รอนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็รอมันจบแล้วเราก็กด restart ได้เลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอ speed clip เพื่อให้ดูผลลัพธ์นะครับว่ามัน AFK แค่นี้ก็ผ่านแล้วจริงๆนะครับผม let's go โอเค เอาล่ะ ตอนนี้มันก็ wave สิบเก้า แล้วนะครับผม ซึ่งเห็นไหมครับผม ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีคูณสามเนี่ย มันก็จะจะไวกว่านี้อีกเนาะ แต่ว่าผมไม่มีคูณสามก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บอกเลยว่าจูรูโน่มันไวนะครับผม เป็นตัวละครที่ควรทำไว้ติด ไอ ดี ที่สุดแล้วสำหรับใครที่ชอบสาย AFK อย่างเงี้ย จูรูโน่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ควรทำก็คุ้มที่จะสุ่มหา buff ดีๆให้นะครับผม ได้อวตารได้ grid มาคือได้ใช้ยาวๆแน่นอนฮะ นี่ผมเห็นไหม อันนี้ตีบอสก็ปล่อยชิวๆไปครับผม แล้วก็แค่รอเนาะ อาจจะดูเหมือนเบานะครับผมแต่ว่ามันสบายๆนะ ยิ่งถ้าใครแบบใครที่มี godly เอามาไว้เป็น leader อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะผมอันนี้ผมโชว์ให้แบบใช้แค่ไอดอลกับตัวของจูรูโน่อย่างเดียวไปเลย จะได้แบบไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรต้องไปทำ godly ได้ไอต้องไปทำ godly เพิ่มไหมพี่อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องนะครับผมแค่สองตัวนี้ก็พอนะฮะ ไหวแล้วไอดอลก็คุ้มที่จะสุ่ม buff ให้จูรูโน่ก็คุ้มที่จะสุ่ม buff ให้เหมือนกันนะครับผม อ่าตรงนี้ผมจะปิด เขาเรียกว่าอะไรปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มปุ่มเข้าไปเนาะ แบบนี้นะผมอ่ะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมว่ามันจะมี restart กับ exit ตรงนี้ใช่ไหมผมก็ให้เราเพิ่มปุ่มนะครับผมที่สิบสองเอามาไว้ตรง restart ตรงนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมกด save ไปแล้วก็ลองกดเล่นดูได้เลยครับผม ว่าผลลัพธ์ของเรามันเป็นจริงอย่างที่เราวางแผนไว้ไหมเรียบร้อยผมแบบนี้อ่า เรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมต่อให้ตรงนี้มันจะมีปุ่มไปโดนใส่ปุ่มของไอดอลก็ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าใครจะขยับปุ่มก็ได้เหมือนกันนะครับผมอย่างนี้ถือว่าเรารอมันวางจูโรโน่ใช่ไหมปุ๊บมันจะขยับไปแบบนี้เราก็อาจจะ ปิดปุ่มแบบนี้นะผมแล้วก็มาดูใหม่แบบนี้แล้วก็ขยับมาไว้ด้านขวาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมแบบนี้อะถ้าแบบใครที่แบบไม่ไม่อยากให้มันกด auto save ของไอดอลนะครับผมก็กด save ไปเลยแบบนี้นะครับผม โอเคเนาะก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม